สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับหน่อง Horse Fly แล้วนะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา เล่นหวยขูดกันนะครับหวยขูดวันนี้ผมซื้อมาสี่ใบนะครับ ใบสองใบนี้จะเป็นราคาที่ จำนวนราคาที่สองปอนด์นะครับ ก็ประมาณแปดสิบบาทนะครับ อันนี้ใบละใบละแปดสิบบาทนะครับบ้านเราสองใบนะครับ ส่วนใบนี้ ใบละห้าปอนด์ห้าเหรียญนะครับก็ตกที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ใบละสองร้อยยี่สิบบาทสองใบนะครับแต่ว่ารางวัลนี้คือสูงสุด หนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านปอนด์นะครับก็สี่สิบสามล้านบาทนะครับ รางวัลแจ็คพอตใบละสี่สิบสามล้านบาทนะครับก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะ ขูดแล้วเราจะมีโชคหรือเปล่านะครับก็เป็นการ ลุ้นสนุกสนุกสนานนะครับผมได้ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของโชคนะครับผม มารับชมกันเลยครับ ครับก่อนอื่นผมก็จะขูดใบ ใบราคาที่สองเหรียญก่อนนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ
เราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up?
แถวแรกนี่ไม่ น่าจะได้นะครับให้หาเพชรนะ
Don't need no coffee yet.
ครับเขาบอกให้หาเพชร
Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
ใบนี้ไม่ได้นะครับใบแรกไม่ได้นะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ ลุ้นใบที่สองนะครับ ใบนี้ดูซิว่าเราจะมีโชคหรือเปล่านะครับ ก็มาลุ้นกัน นะครับ
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time.
แถวแรกไม่มีรูปเพชรนะ
Bathtub,
ครับเขาบอกให้หาเพชรนะครับตรง
we don't gotta rush, no.
นี้จะเป็นเพชรนะครับ
Never gonna rush, no. My life's in slow-mo,
ให้หาเพชรตรงนี้นะครับตรงนี้ให้ต้องให้เป็นรูป
always in a slow-mo.
เพชรนะครับ
I still show up on time.
ยังไม่มีนะครับ
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment,
สองอันนี้ได้นะครับผม
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.
โอเคครับ ใบนี้เราได้นะครับ
Hold on a second, I love this moment.
ใบนี้เขาบอกว่าให้หาสามตัวนะครับให้เหมือนกันสามตัวนะครับ เราได้เลขสองมานะครับได้สองเหรียญมานี่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็นี่อีกหนึ่งอันเลขสองเหรียญนะครับแล้วอันนี้สองเหรียญนะครับมีสามอันนะครับตรงกันนะครับก็เท่ากับว่า ใบนี้เราจะได้สองเหรียญนะครับอันนี้ได้นะครับ ต่อไปเราจะมาลุ้นใบที่ ราคาที่ห้าเหรียญนะครับรางวัลแจ็คพอตก็คือหนึ่งล้านเหรียญนะครับหนึ่งล้านเหรียญก็เป็นสี่สิบสามล้านนะครับสี่สิบสามล้านบาทเรามาลุ้นกันครับ
You ever think that I am อันนี้เขาบอกให้หาสัญลักษณ์นะครับแถบบนนี้คือสัญลักษณ์นะครับเราต้องหาสัญลักษณ์เขาให้เหมือนตรงนี้นะครับ
Hold us up. Let me know if you ever think that I am being
ไม่มีนะครับไม่มี
Another minute. Hold on a second. I
ไม่มีนะครับ
moment,
ให้หาสัญลักษณ์ให้เหมือนตัวบนนี้นี่คือสัญลักษณ์ที่เราต้องมาหาตรงข้างล่างนี้ครับแต่ว่าไม่มีก็ไม่เหมือนนะครับ
Stay a Hold on a second.
อันนี้หาเลขห้าไม่มีอันนี้หาเลขสิบไม่มีหาเลขยี่สิบไม่มี
Stay a
อันนี้ก็ไม่มีนะครับ
Another
อันนี้ให้หาสัญลักษณ์นิ้วมือนะ ครับ
Hold on a
บอกให้หาสัญลักษณ์นิ้วมือแบบนี้ตรงนี้นะครับก็ขูดให้มีสัญลักษณ์นิ้วมือแบบนี้นะครับ
love this moment,
สัญลักษณ์
Just stay a minute,
ถ้ามีเราก็จะได้รางวัลนะครับ
minute. Hold on a second. I love this moment, yeah.
ไม่มีครับ
Stay a minute.
ใบนี้ ใบนี้ไม่มีนะครับใบนี้ไม่ได้เลยนะครับใบนี้ไม่ได้ก็เอาวางคว่ำไว้ตรงนี้นะครับคว่ำไว้ตรงนี้นะครับ สองใบนี้เราไม่ได้ครับ เหลือใบสุดท้ายแล้วครับมามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้หนึ่งล้านปอนด์หรือเปล่านะครับอ่ามาลุ้นกันครับใบสุดท้าย
Stay a minute, another minute. Stay a minute.
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่โชคนะครับ ไม่มีนะครับ เพชรไม่มีไม่มีอ้าวอันนี้ได้ลุ้น
นะครับ เขาบอกให้หาสัญลักษณ์ตรงบนนี้นะครับสัญลักษณ์สามอันนี้ให้มันมีอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เรามาเจอตรงนี้แล้วนะครับเหมือนกับอันนี้เลยนะครับเหมือนกันแล้วมาลุ้นราคาราคาจะอยู่ข้างล่างนี้ครับดูซิว่าราคาตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่นะครับ มาลุ้นกันครับ อุ๊บโอ้ได้ห้าเหรียญ นี่ สัญลักษณ์ตรงสัญลักษณ์ตรงนี้เหมือนกับสัญลักษณ์ตรงนี้ครับตัวนี้เราได้ห้าเหรียญนะครับอ่าได้ก็เท่าเท่ากับทุนนะครับทุนเขาห้าเหรียญอยู่แล้วเดี๋ยวมาลุ้นช่องอื่นอีกนะครับอันนี้ให้หาสัญลักษณ์เพชรสัญลักษณ์เครื่องหมายตัวนี้นะครับถ้าเรามีตัวนี้ก็มาลุ้นราคาอีกทีหนึ่ง ขูดต่อครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ไม่เหมือนเลยครับทีนี้เหลืออันสุดท้ายข้างล่างนี้ครับต้องหาสัญลักษณ์ให้เป็นรูปนิ้วมือตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขูดหานะครับ ดูซิจะเจอไหม อืมไม่มีนะครับ ถ้ากับว่าใบนี้ไม่มีนะครับ ก็เท่ากับว่าได้ห้าเหรียญ โอเคครับสรุปแล้วใบนี้ใบนี้นะครับเราได้แค่อันนี้นะครับได้ห้าเหรียญนะครับเท่ากับทุนพอดีนะครับเนี่ยตรงนี้ห้าเหรียญ ได้เท่ากับทุนราคาพอดีนะครับ เท่ากับว่าวันนี้ซื้อมา ฮะเราได้ทุนอันนี้สอง สองเหรียญเท่ากับทุนคืนอันนี้ก็เท่ากับห้าเหรียญทุนคืนนะครับได้สองใบนี้ทุนคืน แต่สองใบนี้เราไม่ถูกก็เท่ากับว่าเราก็ขาดทุนสองใบนี้แหละครับเนาะ โอเค ครับผมก็ขูดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเท่ากับว่าเหรียญราคาสองเหรียญเนี้ย เราได้สองเหรียญคืนนะครับส่วนอันนี้ราคาห้าเหรียญเราก็ได้ห้าเหรียญคืนนะครับ ก็ได้เท่ากับต้นทุนของเขาเลยครับสองเหรียญแล้วก็ห้าเหรียญนะครับได้เจ็ดเหรียญทั้งหมดเจ็ดเหรียญนะครับแต่ว่าเราก็ยังขาดทุนอยู่สอง สองใบนี้นะครับสองใบนี้คือไม่ถูกเลยนะครับ ครับก็ได้ลุ้นพอสนุกสนานนะครับคือเท่ากับว่าลงทุนไป อ่าสองร้อยกว่าบาทก็ขาดทุน ก็ลงทุนไปสี่ร้อยกว่าบาทนะครับได้กำได้กลับคืนมาสองร้อยกว่าบาทนะครับก็ขาดทุนครึ่งหนึ่งนะครับผม ซื้อไปทั้งหมดราคาอ่าตีว่าสอง สองร้อยยี่สิบก็เป็นสี่ร้อยสี่สิบ สองใบนี้สี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับ เราได้มาสองร้อยยี่สิบบาทได้ทุน เสียไปครึ่งหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใบละแปดสิบ สองใบนะครับขาดทุนไปแปดสิบได้มาแปดสิบก็ขาดทุนอย่างละครึ่งนะครับผม ก็ได้ลุ้นสนุกสนานนะครับผม ก็ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกับหน่องHorse Flyในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สองใบนะครับ